สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ก็ มาเรียนวิชา ภาษาไทยที่เกี่ยว กับพุทธศาสนาระดับสามนะครับ สำหรับเยาวชนมาเลเซียเชื้อสายไทย นะครับวันนี้ก็ต่อจาก ครั้งที่แล้วนะครับเราจะมาเรียนกัน ในบทที่ สองนะครับ บทที่สองก็จะเป็นการใช้ภาษาไทยที่เกี่ยวข้องกับศาสนสถาน คือเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะครับ หนึ่งก็จะเป็น วัดเวฬุวัน สองเขตพุทธาวาส สามเขตธรรมวาส และสี่เขตสังฆวาสนะครับ สี่คำนี้เป็นสี่คำหลักที่นักเรียนต้อง อ่านออกเสียงได้ถูกต้องและสามารถเขียนสะกดได้ถูกต้องพร้อมทั้งรู้ความหมายที่มาที่ไปของคำเหล่านี้นะครับ คราวนี้ มาดูกันนะครับบทที่สองนะครับ การใช้ภาษาไทยที่เกี่ยวข้องกับศาสนสถานนะครับ คำแรกคือวัดเวฬุวันนะครับวัดเวฬุวันคือวัดอะไร วัดเวฬุวันเป็นวัดแรกในพระพุทธศาสนา ที่พระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ครองกรุงราชคฤห์แคว้นมคธถวายเป็นที่พำนับ ใช้ปฏิบัติธรรม แก่พระพุทธเจ้าและ สาวกปัจจุบันอยู่ในรัฐพิหารประเทศอินเดียนะครับ ครูจะอธิบายเพิ่มเติมว่า กรุงราชคฤห์แคว้นมคธนี่ถ้าเปรียบเทียบกับในมาเลเซียเราปัจจุบันในแคว้นมคธเนี่ย ถ้าเป็นรัฐ ในมาเลเซียก็ผมยกตัวอย่างว่ารัฐกาลันตัน กรุงก็เปรียบเทียบเสมือน เมืองโกตาบารูนะครับเพื่อจะให้นักเรียนเห็นภาพ เดี๋ยวครูจะให้ดูนะครับ ปัจจุบัน นี่คือภาพปัจจุบันนะครับ วัดเวฬุวันภาพปัจจุบันที่ประเทศอินเดียรัฐพิหารนะครับเวฬุวันแปลว่า ป่าไผ่นะครับเวฬุวันแปลว่าป่าไผ่ เป็นภาษา บาลีสันสกฤตนี่ไปนะครับ เวฬุวันมหาวิหารมหาวิหารา วัดเวฬุวันมีนอกจากเป็นวัด วัดที่ พระเจ้าพิมพิสาร พิมพิสารถวายแด่พระพุทธเจ้าแล้วเป็นวัดแรกในพุทธศาสนา เหตุการณ์สำคัญที่วัดเวฬุวันอย่างเช่นวัน มาฆบูชา ที่มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งนั้นนะครับ นี่คือวัดเวฬุวันนะครับ วัดเวฬุวันนะครับ วัดเวฬุวัน เดี๋ยวเขียนครูจะเขียนคำอ่านให้ดูนะครับ เวรุวัน โว เอเวนะครับ โล ลุแล้วก็วัน อ่านว่าเว รุ วันนะครับ ต่อไป คำต่อไป คำต่อไปเขตพุทธาวาสนะครับเขตพุทธาวาส กูจะเขียนคำอ่านนะครับ พุทธ พุทธนะครับ ทา วาด โวอาโดวาดนะครับ เขตพุทธาวาส เขตพุทธาวาสเขตพุทธาวาสนี่คืออะไรมาดูกันนะครับ เขตพุทธาวาส คือสถานที่ของวัดใดวัดหนึ่งมีอาณาเขต ที่ตั้งของ ศาลาการประเรียนวิหารอุโบสถ อยู่ในอาณาเขตเดียวกันขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะอุโบสถนี่ขาดถือว่าขาดไม่ได้นะ ต้องมีทั้งศาลาการประเรียนวิหารแล้วก็อุโบสถ นะในสถาน ที่ สามอย่างนี้ อยู่ใกล้กันเราเรียกว่าเขต พุทธาวาสนะครับมาดูคำต่อไป เขตธรรมวาสนะครับอ่านว่าธรรมาวาสครูจะเขียนคำอ่านให้ฟังนะครับให้ดูนะครับ ครูจะเขียนคำอ่านให้ธรรม ธรรม มา วาสนะครับธรรมาวาส อ่านออกเสียงอย่างนั้นนะครับ ธรรมาวาส ธรรมาวาส มาดูว่าธรรมาวาสคืออะไรนะครับ เขตธรรมวาสคือสถานที่หนึ่งของวัด ใดวัดหนึ่งมีอาณาเขตที่ตั้ง ของศาลาการประเรียนวิหารอุโบสถและหอ พระไตรปิฎกที่เก็บรวบรวม พระไตรปิฎกหรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อาจจะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งได้แต่ขาดหอ พระไตรปิฎกไม่ได้นะครับในเขตธรรมวาสอาจจะมีทั้ง วิหาร ศาลาการประเรียนอุโบสถได้นะครับ แต่ ต้องมีหอพระไตรปิฎกนะครับหอพระไตรปิฎกเนี่ยอย่างในภาพนี้คือหอพระไตรปิฎกนะครับ หรือหอพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นห้องสมุด ที่เก็บ หนังสือนะครับเกี่ยวกับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่า พระไตรปิฎกนะครับเป็นสถานที่เก็บพระไตรปิฎกนั่นเอง ครับมาดู มาดูคำต่อไป ต่อไป เขต สังฆาวาสนะครับเขตสังฆาวาสเดี๋ยวครูจะเขียนคำอ่านให้ดูนะครับ สัง ฆา วาส นะครับเขตสังฆาวาสนี่โคโคควายนะครับ เขตสังฆาวาส เขตสังฆาวาสเป็นอะไร เขตสังฆาวาส คือสถานที่ วัดใดวัดหนึ่งมีอาณาเขตที่ตั้ง กุฏิของพระภิกษุสามเณร ผู้ศึกษาเล่าเรียนพระวินัย และผู้สืบทอดพระพุทธศาสนา เขตสังฆาวาสก็คือเป็นที่ของ ภิกษุสามเณรจำวัดหรือว่าเป็นที่อยู่ของพระภิกษุสามเณรนั่นเองนะครับ หรือเราเรียกอีกอย่างว่ากุฏิ เขตนี้เราจะเรียกว่าเขต สังฆาวาสนะครับ เอาต่อไป ต่อไปนะครับสุดท้าย มีแบบฝึกหัดที่หนึ่งกับแบบฝึกหัดที่สองนะครับ แบบฝึกหัดที่หนึ่ง ให้ผู้เรียนเขียนคำอ่าน ออกเสียงคำต่อไปนี้ให้ถูกต้องมีคำว่า เวฬุวัน เขตพุทธาวาส เขตธรรมวาสเขตสังฆาวาสนะครับแบบเป็นแบบฝึกหัดที่หนึ่ง แบบฝึกหัดที่สอง ผู้เรียนอธิบายความหมายของคำต่อไปนี้ ศาลาการประเรียนวิหารอุโบสถ หอพระไตรปิฎกคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วิหารเอาคำศาลาการประเรียนก่อนคืออะไรศาลาการประเรียนคือ ศาลาวัดสำหรับ พระสงฆ์แสดงธรรมหรือเป็นที่ประกอบการกุศลนะครับ เป็นศาลาที่เอาไว้ประ ประกอบการกุศลและพระสงฆ์แสดงธรรม คำที่สองวิหารนะครับวิหารคืออะไรวิหารคือ วัดที่อยู่ของพระสงฆ์หรืออีก อีกอีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูป คู่กับอุโบสถเหมือนที่บอกไว้ว่าอุโบสถ วิหารอะไรต่างๆนี่ถ้าอยู่ใกล้กันเราเรียกว่าเขต พุทธาวาสนะครับ สามคำที่สามคืออุโบสถ อุโบสถเขียนแบบนี้นะครับคำอ่านออกเสียงว่าอุโบสถ อุโบสถ นะครับ เรียกสถานที่พระสงฆ์ประชุมกัน ทำสังฆกรรมต่างๆ ว่าโรงอุโบสถหรือ อุโบสถหรือเรียกว่าโบสถ์นั่นเองนะครับโบสถ์คือที่สำหรับ พระสงฆ์ทำสังฆกรรมต่างๆนะครับหรือว่า เอาไว้บวชนะครับเป็นพระภิกษุอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้มาดูคำที่สี่ หอพระไตรปิฎกหรือเรียกสั้นๆว่าหอไตร คือห้องสมุดของวัดใช้เป็นสถานที่เก็บหนังสือรวบรวม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้พระสงฆ์ได้ศึกษาเล่าเรียนทางด้านพุทธศาสนา ครับ อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดที่สองนะครับที่ คุณครูได้อธิบายให้ฟังนะครับ ส่วนแบบฝึกหัดที่หนึ่งและแบบฝึกหัดที่สองนี่ครูจะมีลิงก์อยู่ ใต้คลิปนะครับให้นักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัด มีอยู่จำนวนสิบสองข้อนะครับรวมทั้งแบบฝึกหัดที่หนึ่ง แบบฝึกหัดที่สองและก็อื่นๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่า